ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับผมก็คลิปนี้ผมได้ทำการรีวิวนมเป็นถังป็อปคอร์นนะผมเพิ่งออกมาใหม่นะครับในวันที่ 28 สิงหาคมนี้ครับเป็นถังป็อปคอร์นจากทาง marvel นะครับต้องบอกว่ารอบเนี่ย ยังอยู่กับเป็นฉลองนะผมครบรอบ 85 ปี marvel นะผมนี่ครับก็ นี่เลยครับผมตัวถังเนี่ยจะแยกออกเป็น 2 ส่วนนะครับจะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับจะเป็นในส่วนตัวลำตัวนะครับแล้วก็นี่ครับจะเป็นส่วนหัวนะผมส่วนหัวจะเป็นแก้วน้ำลำตัวจะเป็นที่ใส่ถังป็อปคอร์นเดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในแต่ละส่วนกันครับว่าจะมีอะไรมีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นบ้างผมมาเริ่มกันที่ส่วนของหัวก่อนแล้วกันนะครับผมนี่ครับ จะเป็นในส่วนของตัวแก้วน้ำนะครับผมแล้วก็มี นี่ครับเป็นโลโก้ marvel แบบนี้ครับแล้วก็นี่ครับจะเป็นวิธีการนะครับผม ขออนุญาตแกะออกมาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ผมว่าตัวหัวฉีกกันเลยครับผมนี่แบบนี้ ก็จะมีหลอดมาให้นะครับหลอดก็จะเป็นที่ยึดครับผมนี่ครับเป็นตัวจุกแบบนี้ครับ ไว้ล็อก กับตัวถังนะครับผม แล้วก็นี่เลยครับผมตัวหัวหุ่นยนต์นะครับ นี่ เดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าทำอะไรบ้างนะผมนี่ครับ อันนี้จะเป็นวิธีการนะครับผม นำสองส่วนมารวมกันนะครับส่วนหัวเนี่ย มันจะมีวิธีครับหนึ่งครับวิธีการเปิดนะครับเราจะหมุนผมด้านบนนี้ออกนะครับแล้วก็ตัวด้านหน้าครับสามารถที่จะถอดออกมาแล้วก็เป็นที่ใส่ถ่านนะผมด้านในแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวสวิตช์นะครับผมจะอยู่ที่บริเวณจมูกนะครับนี่ แบบนี้ใช้ในการปิดเปิดตรงนี้ครับ นี่อันนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมา ดูนะผม ด้านบนจะมีสติกเกอร์มาให้ทั้งหมด2ชิ้นนะผมขออนุญาตแกะ นะครับ แกะออกแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะไปติดบริเวณของลำตัวแล้วกันนะผมเพราะว่า ติดตรงบริเวณหัวน่าจะไม่สวยนะครับผม ก็ส่วนหัวนะครับผมนี่ครับจะมีทำเป็นแบบเอฟเฟกต์นะครับผมนี่ครับเป็นเหมือนแบบระเบิดนะผมเป็นเหมือนเป็นไฟแบบนี้ครับ ตัวหัว รายละเอียดก็ทำ detail ดีนะผมแต่ว่าการลงสีเนี่ย ก็แยกสีชัดเจนนะครับผมขาดเพียงแค่การแบบเติมเล่น detail แบบน่าจะมีการเติมแบบสีดำๆมาทำเป็นแบบ ตัวส่วนต่างๆนะครับผมน่าจะสวยขึ้นนะครับผม นี่ก็ดูวิธีการเปิดนะครับนี่ครับจะหมุน นะครับแบบนี้นะครับผมนี่ ด้านในก็จะเป็นที่ใส่น้ำนะครับผมก็ วัสดุค่อนข้างที่จะหนานะครับเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างหนานะครับผมแล้วก็ น้ำไม่ต้องกลัวหกแน่นอนนะเพราะว่ามันจะมีเป็นยางครับผมเนี่ยยางกัน ไว้ด้านในผมเนี่ยกันแบบน้ำไหลออกมานะครับ แบบนี้ครับตัว หัวเป็นไฟนะผมแล้วก็ตัวสวิตช์ไฟนะผม มันสามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับผม อนุญาต แต่ก็ ยักนิดนึงครับเอาเป็นว่าดึงสวิตช์ก่อนแล้วกันนะครับตัวไฟนะครับจะเปิดแล้วกันนะนี่ครับผม ค่อนข้างที่จะสว่างนะครับผมในส่วนของตัวไฟที่ให้มา แบบนี้เลยตอนแรกคิดว่าไฟน่าจะออกบริเวณด้านข้างนะครับผมสรุปแล้วออกเพียงแค่ดวงตานะครับถ้าออกด้านข้างก็ น่าจะสวยขึ้นนะผมด้านข้างออกมานิดหน่อยครับผมเนี่ย เดี๋ยวต้องปิดไฟจะเห็นชัดนะครับผม ประมาณนี้ครับผมส่วนหัวขออนุญาตประกอบกลับไปที่เดิมนะครับ นี่แบบนี้ครับผมเสียบหลอดครับผม แบบนี้ครับ หรือว่าไม่ก็เสียบอันนี้เข้าไปด้านในจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีตัว ยึดตรงนี้ครับผมหลอดก็ไม่สามารถที่จะหลุดออกมาได้นะครับผม โอเคส่วนหัวผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูส่วนลำตัวก่อนนะครับผม ส่วนลำตัวครับ ส่วนลำตัวก็ บอกด้านหลังก็จะเหมือนกับตัว ถุงที่เป็นหัวนะครับผมนี่ ดีเทลรายละเอียดก็ทำไว้ได้ดีผมเนี่ยเป็นแบบมีการเซาะร่องต่างๆนะครับผม สีจะเป็นแบบสี เดียวกันนะครับผม ก็แนะนำตัวนี้ถ้าไปทำสีเพิ่มก็น่าจะสวยนะผมอย่างเช่นตัว สันหลังนะผมถ้าทำเป็นสีเงินนะผมสีเงินแบบนี้ เนี่ยบริเวณด้านข้างเนี่ยน่าจะเข้ากันนะผมตรงนี้ใส่สีเงินนะผม ตัวรูน็อตก็น่าจะเป็นสีเงินนะครับผมนี่ก็ทำการแบบขีดเสาะร่องสีดำๆนะครับ ตัวนี้ก็ทำ detail ลงเงาให้มันดูแบบชัดเจนยิ่งขึ้นนะผม นี่แบบนี้แล้วก็ จุดที่หายไปเนี่ยจะเป็นจุดวางตำแหน่งของ figure นะครับผม ตัว detail เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามแต่ว่านี่ครับเสียดายครับผมมีตำหนิบริเวณตรงนี้ด้านซ้ายของลำตัวนะครับผม ประมาณนี้ด้านหลังก็ เปิดใส่ป็อปคอร์นนะครับ นี่ครับผมแล้วก็ จะมีเป็นตัว figure นะผมด้านในมาให้แบบนี้ครับนี่ ตัวใส่ป๊อปคอร์นเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะผมด้านในถือได้ว่าใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะผมเนื้อพลาสติกเนี่ย เรียกได้ว่าดีเลยผมเนื้อพลาสติกค่อนข้างที่จะหนานะครับผม สมกับราคาที่เราจ่ายไปครับ ประมาณนี้ขออนุญาตปิด โหฝาค่อนข้างที่จะแน่นนะครับผมด้านหลังด้านล่างก็จะเหมือนกันมีสติกเกอร์เหมือนกันนะผมแบบนี้ นี่ครับตีเป็นเหมือน Exclusive นะผมเฉพาะ Marvel นะผมด้านท้ายก็จะเป็นโลโก้ 85 ปี Marvel นะผมแต่ว่าตัวสติกเกอร์เนี่ยแปะทับไว้นะครับผม ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาแกะตัว figure นะเข้าไปติดกับตัวถังป็อปคอร์นกันครับ จะเป็นวูฟเวอรีนนะครับผมแต่ว่า <laughs> วูฟเวอรีนเหมือนจะ กรงเล็บเหมือนจะบิดงอนะผมต้องอาจจะดัดนะครับผมนิดนึงนะผม แนะนำว่าวิธีการดัดก็ใช้ไดร์เป่าผมนะครับในการเป่าแล้วก็ดัด นะครับให้มันแบบ เข้าทรงเข้ารูปนะครับผมแบบนี้เล็บตรงนี้ผ่านแต่ว่าตรงเนี้ย มันจะต้องดัดนิดนึงครับ โอเคครับผมก็ไปดัดกันเอาเองนะครับผม ประมาณนี้ครับดูครับตัว figure ค่อนข้างที่จะ ดูดีนะผมการลงสี โอเคครับผมโอเคเลยครับผม ก็อาจจะ ดูแบบ ถ้าแนะนำนะผมน่าไปลงสีเพิ่ม ทำ detail ทำเงามากกว่านี้ก็น่าจะสวยนะครับผมนี่ เหมือนแบบ กระซวกแบบพวกไส้นะครับผมที่เป็นแบบไส้ในของหุ่นยนต์ออกมาแบบนี้ครับ ก็ติดนะผมเข้าไปเลยแบบนี้ครับ นี่ ประมาณนี้ผมทัดมาครับผมนี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับผมดู detail รายละเอียด หน้าตาอาจจะดูแบบแปลกๆนิดนึงผม แนะนำใครมีฝีมือก็น่าจะ paint ใหม่แล้วกันนะครับผม ประมาณนี้ ก็ถือได้ว่า ก็ดูดีแล้วผมสำหรับงานก็นำไปติดเข้าไปครับ นี่ครับผม สวยงามครับผมแล้วก็ถัดมานะครับเราจะเอาหัว เข้าไปเสียบครับ นี่ครับผมก็ ใส่หัวเรียบร้อยนะผมตัวหัวเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเป็นเดือยนะครับผมเป็นเดือยแบบนี้แต่ผมพยายามหมุน แล้วก็ไม่เข้านะผมคือในใบประกอบเนี่ยมันแนะนำให้เราแค่เสียบนะครับแต่พอเสียบเข้าไปนะครับผม นี่แบบนี้ก็ มันก็ ไม่ค่อยล็อกนะครับผมเลยไม่แน่ใจว่า ต้องหมุนยังไงนะครับตอนนี้คือหมุนจน เข้าขั้นคือจะหักแล้วนะครับผม ก็เลยก็ เอาเป็นว่าวางไว้ นะครับผมเฉยๆแล้วกันครับนี่วางไว้แบบนี้ครับ โอเคประมาณนี้ครับผม ก็เปิดไฟก่อนนี่แบบนี้ดวงตาแบบนี้ครับ ที่รายละเอียดก็ได้อธิบายไปนะครับผมเวลารวมกันเป็นแบบ ชุดเดียวเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามขึ้นมานะครับผมแต่ว่าตัวเนี่ยอาจจะต้องการ การลงสี เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผมอาจจะแบบไล่เส้นเอาแบบ ตัวไม่ค่อยๆไล่เส้นนะครับผมให้มันแบบ detail มีมากกว่านี้นะผมอาจจะเป็นลงเงานะผม จุดบางจุดอาจจะเอาสีเงินมาลงก็น่าจะสวยขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ผมจะทำการปิดไฟให้ดูนะครับแล้วมาดูความสว่างของตัวดวงตานะผมว่าจะสว่างถึงแก้ม ด้านซ้ายหรือเปล่านะครับ นี่ครับผมถ้าปิดไฟแล้วเนี่ยสังเกตไหมครับจะเห็น เฉพาะดวงตานะครับแล้วก็มีลามมาบริเวณตรงแก้มนิดนึงนะครับผม แบบนี้ครับ นี่ ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวหุ่นยนต์ เอาจริงนะผมอยากให้ตัวไฟเนี่ย น่าจะ บริเวณเอฟเฟกต์ทางด้านซ้ายเนี่ยผม ถ้ามีไฟออกมาก็น่าจะสวยขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็เท่าที่เห็นนะผมจะเห็นได้ว่าดวงตาเนี่ย จะออกเพียงแค่ดวงตาแล้วก็ตรงแก้มนะครับแต่บริเวณเอฟเฟกต์นั้นข้างครับผมไม่ออกมานะผมก็ประมาณนี้สำหรับถังป็อปคอร์นก็จะมาบอกราคานะครับตัวนี้ถังป็อปคอร์นนี้ผมได้มาราคา525 บาทนะผม ต้องบอกว่าราคาหน้าโรงเนี่ยถ้าไปซื้อหน้าโรงใช่ไหมครับมันจะอยู่ที่590 บาทเราจะได้แก้วน้ำ1แก้วแล้วก็ได้ป๊อปคอร์นนะผมอันนี้พอดีผมสั่งผ่านทาง Delivery นะผมทาง Shopee นะครับก็ได้มาราคาถูกนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้แก้วน้ำนะจะได้เฉพาะเพียงแค่ป๊อปคอร์นเท่านั้นนะผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับถังป๊อปคอร์น Marvel นะผม ชื่อถังตัวนี้นะครับมีชื่อเต็มว่า X-Men นะครับผม Combo Set นะครับผมนี่ ก็อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับถังนี้จะขึ้นรูปประกอบให้ดูแล้วกันนะครับผมก็ จะสรุปแล้วกันนะว่าถังนี้ทำอะไรได้บ้างหนึ่งนะผม ตัวของหัวนะผมสามารถที่จะเปิดไฟได้นะผมด้านหลังก็จะเป็นที่ใส่ เก็บป๊อปคอร์นนะผมแล้วก็มีเป็นแบบ ตัว figure นะผมมาให้2ตัวแบบนี้ นะผมก็ดูน่ารักดีดูเท่ดีนะผมหัวคือถังเนี่ยคล้ายๆเหมือนกับเป็นแบบ 2 in 1 นะผมมีทั้งแก้วน้ำกับตัวถังป๊อปคอร์นอยู่ในชิ้นชิ้นเดียวกันแต่ว่าสามารถที่จะแยกชิ้นได้นะครับผมแต่ว่าไม่ได้ขายแยกนะผมมันจะขายเป็นเซตแบบนี้เลย โอเคก็ไปหาซื้อได้นะผมที่ทางเมเจอร์นะครับถ้าไปซื้อหน้าโรงก็590 บาทนะครับได้แก้วน้ำกับป๊อปคอร์นนะแต่ว่าถ้าสั่งซื้อผ่าน Delivery นะผม ทางShopee LINE MAN นะผมก็แล้วแต่นะผมแต่ละที่ก็โค้ดลดไม่เท่ากันแต่ว่าทาง Shopee เนี่ยผมได้โค้ดลดอยู่ประมาณ170 บาทนะผมจาก690นะผมซึ่งราคาทางในแอปเนี่ยมันจะแพงกว่าใช่ไหมครับก็690เนี่ยลดไป170ก็เหลืออยู่ที่525 บาท530 บาทแต่ว่าผมมี coin นะผมใช้ coin ลดไปอีกนะครับก็อยู่ที่ผมได้มาอยู่ที่525 บาท โอเคถือว่าถูกนะใครมี coin เยอะก็น่าจะลดถูกกว่านี้น่าจะต่ำกว่า500นะครับผม โอเคก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์ใครที่แบบเป็นสาวกเหมือนผมนะป๊อปคอร์น ไปสาวก Day 1 วันนี้ผมก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะผม รายละเอียดถือว่าสวยอ๋อก่อนจากไปผมลืมไปเดี๋ยวจะวัดขนาด ความสูงแล้วก็ขนาดต่างๆให้ดูนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ความสูงก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับความสูงของถังป๊อปคอร์นนะครับอยู่ที่37 เซนนะครับหรือประมาณ14 นิ้วเกือบ15 นิ้วนะผม นี่ครับดูขนาดหน้าอกนะครับผม อยู่ที่23นะครับผมหรือประมาณ9 นิ้วนะครับผมนี่ครับตัว figure ก็ ขนาดก็ไม่ได้จะ เล็กนะผมก็ถือได้ว่าใหญ่เหมือนกันนะผมตัวนี้ก็อยู่ที่ 10 เซนนะผมตัววูฟเวอรีนนะผมนี่วูฟเวอรีนก็ นี่วัดเอาครับผมก็อยู่ที่ ขนาด figure นะผมวูฟเวอรีนเนี่ยอยู่ที่ 10 เซนกว่าๆนะครับ11 12นะครับถ้ารวมกรงเล็บก็ใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะผม ก็ประมาณนี้ผม เส้นผ่าศูนย์กลางนะผมฐานนะผมเดี๋ยวจะมาวัดให้ดูนะผมว่าเท่าไหร่นะครับผ่าศูนย์กลางของตัวฐานนะผมก็ อยู่ที่ 17 นิ้วนะผม 17 นิ้ว 45 เซนถือได้ว่ากว้างเหมือนกันนะผมทั้งสูงทั้งใหญ่นะผมสำหรับถังป็อปคอร์นถังนี้นะครับต้องบอกว่า ราคาก็ถือได้ว่าดีนะผมเทียบกับวัสดุที่ได้มาเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างที่จะหนา นะผมหนาเกือบเท่าตัว ที่เป็น Ghost Boost Buster นะผมเรียกได้ว่าหนาเอาเรื่องเลยนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะกันไปนะผมคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะผมเป็นถังป็อปคอร์นที่ ค่อนข้างที่จะยาวเพราะว่า มันสามารถที่จะอธิบายแยกเป็นส่วนๆได้เช่นส่วนหัวส่วนหน้าอกประมาณนี้แล้วก็มี figure ที่ให้มาครับผม ตัว figure เนี่ยมันจะ น่าจะเข้าเต็มกับตัวของ Spider-Man นะผมใครได้ซื้อก่อนหน้านี้คือ ตัวขนาดพอๆกันครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับผมอย่าลืมนะผมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ